สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับไทยแล้วก็กัมพูชาครับอย่างที่เราทราบกันดีว่าช่วงนี้ก็มีประเด็นความขัดแย้งอะไรต่างๆนานาแต่ว่าไทยก็พยายามชี้แจงครับว่าสิ่งที่กัมพูชาหรือเขมรเข้าใจบางอย่างมันอาจจะไม่ถูกต้องนะเพราะว่าตามหลักฐานอะไรมันไม่ใช่แบบนั้น ซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะเป็นประโยชน์หรือว่าอะไรหรือเปล่า เพราะเท่าที่ดูเนี่ยทางฝั่งกัมพูชาเขาก็ยังแบบว่ายังแข็งยังก็เรียกว่ายังค้านนะครับก็คือเชื่อความคิดตัวเองเป็นหลักล่าสุดก็ทางเพจ Facebook เพจหนึ่งเขาก็ได้พูดถึงเรื่องของสมัยพระเจ้าอู่ทองนะครับว่าเขาก็บอกว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยก็ ส่งลูกชายหรือพระโอรสเนี่ยไปปกครองนครธมซึ่งตรงนี้ก็เป็นการว่ากันตามหลักฐาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องใช้วิจารณญาณว่าจริงหรือไม่ คือมันก็แสดงเห็นนะครับว่า ทางนครธมเนี่ยก็เคยโดนพระเจ้าอู่ทองเนี่ยปกครองมาก่อนแล้วเช่นกัน อันนี้ก็มาจากเพจ Facebook อาเซียนมองไทยครับเขาบอกว่าพงศาวดารกัมพูชาฉบับนักองค์เองระบุถึงเชื้อพระวงศ์ของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง เคยไปครองเมืองพระนครธมถึง 3 รัชกาลกล่าวคือหลังจากที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 หรือพระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเสร็จแล้ว ทรงมีพระราชโองการให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชขุนหลวงพ่อง่วและพระราเมศวรยกทัพไปตีเมืองพระนครธมในศึกเขมรแปรพักหรือการแก้แค้นให้เจ้าสายเทวดาราชทูตละโวอโยธยาที่ถูกกษัตริย์เมืองพระนครธมสังหารหมู่ในสมัยของพระบรมนิพพานบทพระราชโอรสของพระเจ้าแตงหวาน เอกสารฉบับนักองค์เองระบุว่าหลังกองทัพอยุธยาปราบเขมรได้แล้ว กษัตริย์เมืองพระนครธมในขณะนั้นนามว่าพระบรมลำพงราชาสิ้นพระชนในสนามรบขุนหลวงพ่อง่วได้แต่งตั้งพระบาศาสหรือพระปาสัตหรือพระบาทกษัตริย์ ซึ่งเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทองขึ้นครองกรุงนครธมต่อมา พระบาศาสทรงครองราชเมืองพระนครธมได้2 ปีเสด็จสวรรคต แล้วก็พระบาอาจพระอนุชาจึงขึ้นครองราชสืบต่อมาอีก1 ปี และต่อด้วยพระกระดมบงพิศรีและพระอนุชาอีกพระองค์ทรงครองราชเมืองพระนครธมได้ราว1 เดือน พระศรีสุริโยวงศ์เชื้อพระวงศ์เขมรเดิม แตงหวานตะซอกประแอมได้กลับมายึดอำนาจคืนและขับไล่อำนาจอยุธยาออกไปหมดสิ้นจากเมืองนครธมพระราชวงศ์เขมรจึงได้ครองราชสืบต่อมาอีกช่วงระยะหนึ่งจนถึงสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2หรือเจ้าสามพระยากษัตริย์กรุงศรีอยุธยารัชกาลที่ 7 ได้ยกทัพกลับมายึดเมืองพระนครธมคืนและส่งพระราชโอรสแห่งราชวงศ์สุพรรณภูมิกลับมาครองราชย์เป็นกษัตริย์เมืองพระนครธมอีกครั้งคือพระอินทราชาและพญาแพรกเอกสารเขมรบางฉบับรวมเป็นคนเดียวกัน จากเอกสารฉบับนักองค์เองเชื้อพระวงศ์อู่ทองที่เคยไปครองราชเมืองพระนครธมก็มี3พระองค์ ทุกพระองค์เป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระรามาธิบดีที่1อู่ทองก็ได้แก่พระบาศาสหรือพระบาสัตหรือพระบาทกษัตริย์ครับ2ก็คือพระบาอาจหรือพระบาอัดแล้วก็3พระกระดมบงพิศรีตามนี้นะครับ ครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลครับที่ทางเพจเขาบอกว่าเป็น ข้อมูลจากพงศาวดารฉบับนักองค์เองหรือพงศาวดารเขมรที่เก่าแก่ที่สุดจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่วิจารณญาณครับของแต่ละฝั่งว่าจะยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ